สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับที่โค้ชศิลาตั้งใจทำเลยเพราะว่ามีคำถามเนี่ยเป็นร้อยเลยครับผมว่าออกกำลังกายมาสักพักแล้วน้ำหนักนิ่งเนี่ยเราจะทำยังไงต่อไปดี เริ่มจากคนที่เราอยากจะแบบลดน้ำหนักอยู่ดีเนี่ยเราใช้ชีวิตปกติเลยครับสมมุตินะครับเราเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่มาวันหนึงเนี่ยเราตัดสินใจเลยว่าเราจะลดน้ำหนักคนทั่วไปนะครับก็จะเริ่มจากการลดปริมาณอาหาร ออกกำลังกายอาจจะยังไม่ออกขั้นตอนนี้นะครับผมในช่วงแรกน้ำหนักตัวคุณจะดิ่งลงแบบนี้ แต่จุดนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญที่ทุกคนประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือน้ำหนักตัวไม่ลงแล้ว ก็หมายถึงว่าร่างกายเริ่มปรับตัวแล้วนะครับผมร่างกายเริ่มชินกับสถานการณ์นี้นะครับ แต่การที่เราโฟกัสที่น้ำหนักตัว เราจะไม่สนใจเลยนะครับว่าน้ำหนักที่ลดมาจากไขมันหรือว่าน้ำหนักมาจากน้ำโดยคนทั่วไปนะครับผมเราจะแคร์แค่เท่าที่ตาชั่งนะครับเกิดเราบอกอุ้ยน้ำหนักลง 5 โล คนก็จะอุ้ยดีจังเลยน้ำหนักลง 5 โล แต่ถ้าเกิดถามโค้ชนะครับผมน้ำหนักที่เป็นตัวเลขบอกเพียงแค่ส่วนเดียวนะครับ สิ่งที่จะบอกว่ารูปร่างคุณดีขึ้นหรือยัง ก็คือภาพของตัวคุณเองนะครับผม คุณอาจจะถ่ายรูปไว้นะครับ ผมแนะนำนะ ถ่ายหน้าตรงข้างๆ ด้านหลังนะครับผมในช่วงแรกที่คุณเริ่มต้น แล้วก็ถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะอาจจะเป็น 2 สัปดาห์ถัดไปสำคัญที่ว่าการถ่ายรูปของคุณนี้นะครับ ต้องเป็นจุดเดิม มุมเดิม แล้วก็แสงเดิมนะครับ ใส่เสื้อผ้าให้น้อยชิ้นให้มากที่สุด ถ้าเกิดเราดูเองก็อาจจะเหลือแค่กางเกงในอย่างเดียวก็ได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็นำมาเปรียบเทียบ มันทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนว่ารูปร่างเราเนี่ยเป็นยังไงมากขึ้นเมื่อไปสอดคล้องกับน้ำหนักตัวที่ลดลงนะครับผม พอถึงช่วงที่น้ำหนักตัวนิ่ง นั่นหมายความว่าร่างกายเริ่มชินนะครับ จุดนี้นะครับไม่ได้เป็นจุดที่แย่นะครับผม แต่ทุกคนยังไม่รู้ว่าสมควรจะต้องรับมือกับมันอย่างไรนะครับผม ถ้าเกิดใครถึงจุดที่นิ่งนิ่งแบบนิ่งนิ่งมานานมากแล้วนะครับ มีทางเลือกอยู่ 2 ทางนะครับ ทานน้อยลงออกกำลังกายหรือว่ากิจกรรมเท่าเดิม หรือทานเท่าเดิมแต่ออกกำลังหรือกิจกรรมมากขึ้น มีเท่านี้เองนะครับผมคุณต้องปรับอะไรบางอย่าง ถ้าเรายังยึดหลักการเดิมนะครับ ก็คือพลังงานเข้าน้อยกว่าพลังงานออกก็น้ำหนักลดนะครับผมอย่างนี้ครับในการที่คุณจะน้ำหนักลดจากไขมันจริงๆนะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณทานน้อย แล้วคุณใช้พลังงานเยอะนะครับ เช่น คุณเป็นคนที่มีกิจกรรมทางกายเยอะมาก เดินทั่วออฟฟิศเดินลงบันได เดินขึ้นบันได ไปรับลูกทุกอย่างเป็นการขยับเขยื้อนร่างกายหมด แต่คุณดันทานน้อยนะครับผม ในจุดนี้นะครับ ร่างกายจะเริ่มนำพลังงานสำรองมาใช้ ก็คือพวกไขมันนะครับผมนำมาเปลี่ยนเป็นพลังงานในบางส่วนที่มันไม่เพียงพอนะครับ มันก็จะมาเปลี่ยนเป็นพลังงานให้เราใช้ต่อไปนะครับผม ในกรณีนี้นะครับผม ที่ผมบอกมี2ทางเลือกทางเลือกแรกก็คือลดปริมาณอาหาร กิจกรรมทางกายเท่าเดิม การลดปริมาณอาหารนี้นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะลดโดยไม่บรรยะบรรยังนะครับถ้าเกิดคุณลดโดยไม่บรรยะบรรยังมันก็เกิดผลเสียอีกนะครับผม อย่างนี้นะครับผมอยากจะให้ คุณคำนวณง่ายๆเลยเอาหลักคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนนะครับโค้ชแนะนำว่าคาร์โบไฮเดรต 40% ไขมัน 30% และโปรตีน 30% นะครับผมคิดแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อย ปรับในอนาคตนะครับเอาเป็นมาตรฐานก่อนเราต้องมีมาตรฐานของเราก่อนนะครับผมสรุปนะครับถ้าเกิดใครอยู่ในจุดที่น้ำหนักลงมาถึงที่มันไม่ลงมันนิ่งแล้วนะครับผมให้คิดอยู่2อย่างปรับเรื่องทานอาหารนะครับผมให้น้อยลงแต่จะปรับทานอาหารน้อยลงโดยที่ไม่มีหลักการอะไรเลยเนี่ยอันตรายนะครับผมคุณอาจจะเกิดภาวะโยโย่ได้นะครับถ้าเกิดคุณปรับเองโดยที่ไม่มีหลักสูตรหรือว่าไม่มีโปรแกรมอะไรนะครับคุณสามารถ โยโย่ได้ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมการปรับอาหารลงต้องอยู่ในหลักการที่ถูกต้องนะครับผมหรืออีกทางหนึ่งก็คือออกกำลังกายหรือใช้พลังงานให้มากขึ้นถ้าเกิดคุณใช้พลังงานให้มากขึ้นรับรองว่าคุณจะเห็นว่า น้ำหนักเริ่มลดลงจริงๆแต่ก็ไม่ใช่หักโหมจนร่างกายบอบช้ำแล้วก็ป่วยเจ็บป่วยนะครับผมไม่ต้องมี balance นะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับผมที่เข้ามา รับชมนะครับแล้วก็แชร์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้แชร์อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับนะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสุขภาพออกกำลังกายอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับผมออกกำลังกายท่าไหนถูกต้องกินอะไรไม่ถูกต้องทำอะไรยังไง มีปัญหาอะไร inbox มาเลยครับผมหรือว่าฝากคำถามไว้ที่หน้า Facebook ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวโค้ชศิลาจะมาตอบให้ทุกข้อเลยนะครับ
ข่าวดีนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาคอร์สเทรนออนไลน์อยู่นะครับโฟกัสเป้าหมายพิเศษเลยครับก็คือลดไขมันลดพุงนะครับกล้ามเนื้อ firm กระชับขึ้นคอร์สนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนเพราะว่าคุณสามารถทำได้เองที่บ้านนะครับไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับแล้วก็สำคัญคุณสามารถกำหนดวันและเวลาออกกำลังกายเองได้ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณสนใจนะครับทักมาที่ LINE แอดด้านล่างนี้เลยนะครับโค้ชศิลารอคุณอยู่นะครับ
โอเคครับขอบคุณมากสำหรับ วันนี้นะครับผมยังไงเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ